สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูณัฐนิตสมอารยพงศ์หรือครูแคท ในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับ Human Circulatory System หรือระบบไหลเวียนเลือดของมนุษย์นั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ เด็กๆ จะได้เรียนเกี่ยวกับหัวใจ ซึ่งหัวใจเนี่ยทำงานยังไง แล้วมีโครงสร้างแบบไหน นักเรียนจะได้เรียนรู้ในคลิปนี้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงระบบไหลเวียนเลือดของมนุษย์ก็ต้องนึกถึงหัวใจก่อนเลยอันดับแรกค่ะ หัวใจเป็นอวัยวะสำคัญในการสูบฉีดเลือดให้ไหลไปตามหลอดเลือด แล้วส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งสารต่างๆก็จะลำเลียงไปพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เซลล์หรือส่วนต่างๆของร่างกายต้องการกำจัดของเสียหรือสารบางอย่างออก ก็จะลำเลียงผ่านระบบไหลเวียนเลือดนี้แหละค่ะ โดยเลือดก็จะไหลกลับคืนสู่หัวใจ แล้วก็ปั๊มเลือดออกจากหัวใจ ไปสู่อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดของเสียออกนอกร่างกาย เห็นไหมล่ะคะว่าหัวใจก็เป็นหัวใจสำคัญในการลำเลียงสารภายในร่างกายของมนุษย์นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักหัวใจให้มากขึ้นกว่านี้กันดีกว่าค่ะ หัวใจนะคะเป็นอวัยวะที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อหัวใจหรือ cardiac muscle ซึ่งอยู่บริเวณช่องอกทางด้านซ้าย และถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อหุ้มหัวใจหรือ pericardium นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในเยื่อหุ้มหัวใจนะคะ ก็จะบรรจุของเหลวไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้หัวใจเนี่ยเกิดการเสียดสีขณะบีบตัวนั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ชั้นลูก โดยชั้นนอกสุดเราเรียกว่า epicardium นะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่มีไขมันอยู่มาก และผนังด้านนอกเราพบว่ามีหลอดเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ เรียกว่า coronary artery ค่ะ ชั้นถัดมาก็คือชั้นที่หนาที่สุดเลยนะลูก นั่นก็คือชั้นกลางหรือ myocardium เป็นชั้นที่ประกอบขึ้นจากเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจหรือ cardiac muscle นั่นเองค่ะ และถัดเข้าไปข้างในคือชั้นในหรือ endocardium ค่ะ ประกอบด้วยเนื้อเยื่อบุผิวกล้ามเนื้อเรียบ และกล้ามเนื้อเกี่ยวพัน ซึ่งกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ จะถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งอยู่นอกอำนาจจิตใจนั่นเองค่ะ จึงไม่สามารถบังคับการบีบตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจได้นั่นเอง ภายในหัวใจนะคะ เราจะพบโครงสร้างสำคัญเลยนั่นก็คือลิ้นหัวใจหรือ cardiac valve นั่นเองค่ะ ลิ้นหัวใจนะคะจะทำหน้าที่ในการบังคับให้เลือดไหลในทิศทางเดียวกัน และป้องกันการไหลย้อนกลับของเลือดนั่นเองค่ะ ซึ่งลิ้นหัวใจนะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือลิ้นที่กั้นระหว่างห้องล่างกับหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ กับลิ้นที่กั้นระหว่างห้องบนและห้องล่างนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูสองลิ้นแรกนะลูก ลิ้นนี้คือลิ้นที่กั้นระหว่างห้องล่างกับหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ เราจะเรียกว่า semilunar valve ซึ่งเป็นลิ้นที่มีรูปร่างคล้ายกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะ ลิ้นที่หนึ่งคือลิ้น pulmonary semilunar valve นะคะ คำว่า pulmonary เนี่ยเกี่ยวข้องกับปอดแน่นอน นั่นหมายความว่าเป็นลิ้นที่กั้นระหว่างห้องหัวใจห้องล่างขวา กับหลอดเลือด pulmonary artery ซึ่งนำเลือดไปฟอกที่ปอดนั่นเองค่ะ ลิ้นที่สองก็คือลิ้น aortic semilunar valve ซึ่งลิ้นนี้นะคะจะกั้นระหว่างห้องหัวใจห้องล่างซ้าย กับหลอดเลือด aorta ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดแดงส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ ประเภทที่สองก็คือลิ้น atrioventricular นะคะ ซึ่งเป็นลิ้นที่กั้นระหว่างห้องบนและห้องล่าง นั่นก็คือลิ้นไตรคัสปิด เป็นลิ้นที่กั้นระหว่างห้องบนขวาและห้องล่างขวา เป็นลิ้นที่ประกอบด้วยแผ่นบางๆอยู่สามชิ้นประกบกัน ลิ้นต่อไปก็คือลิ้นไบคัสปิดค่ะ คำว่า bi ก็คือสอง นั่นหมายความว่าเป็นลิ้นที่ประกอบด้วยแผ่นบางๆสองชิ้นประกบกันนั่นเองค่ะ ไบคัสปิดนะคะ จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลิ้นไมทรัลนั่นเองค่ะ กั้นระหว่างห้องบนซ้ายและห้องล่างซ้ายค่ะ จากที่เด็กๆทุกคนได้เรียนมาแล้วว่าหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นั่นก็คือมนุษย์ด้วยเนี่ยมีห้องหัวใจทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ห้องแรกก็คือห้องบนขวาหรือ right atrium นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องบนขวานะคะจะทำหน้าที่ในการรับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่หัวใจห้องนี้เป็นห้องแรกเลย โดยผ่านหลอดเลือด superior vena cava ซึ่งเป็นหลอดเลือดดำที่ลำเลียงเลือดมาจากส่วนบนของร่างกาย ได้แก่หัว คอ และแขนทั้งสองข้าง ส่วนอีกหนึ่งหลอดเลือดดำก็คือ inferior vena cava ค่ะ เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดตั้งแต่ส่วนอกลำตัวจนถึงเท้ากลับเข้าสู่หัวใจนั่นเองค่ะ ห้องหัวใจห้องถัดมาก็คือห้องล่างขวานั่นเองค่ะ ห้องล่างขวาหรือ right ventricle นะคะ จะรับเลือดจากห้องบนขวาผ่านลิ้นไตรคัสปิดนะคะ เมื่อห้องล่างขวาบีบตัว เลือดที่มีออกซิเจนต่ำก็จะถูกลำเลียงต่อไปฟอกที่ปอด ผ่านหลอดเลือด pulmonary artery นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปถึงหลอดเลือด pulmonary artery เลือดก็จะต้องผ่านลิ้นหนึ่งลิ้นนั่นก็คือลิ้น pulmonary semilunar valve นั่นเองค่ะ ห้องหัวใจห้องที่สามก็คือห้อง บนซ้ายนะคะ หรือ left atrium นะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะรับเลือดที่ผ่านการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดแล้วเนี่ยผ่านทางหลอดเลือด pulmonary vein เข้ามาที่ห้องนี้เลย ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องที่มีขนาดเล็กที่สุดในสี่ห้องหัวใจนะคะ มาถึงห้องหัวใจห้องที่สี่นะคะ ห้องนี้สำคัญมากๆเลย เพราะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด หนาที่สุด เพราะว่าจะต้องเป็นห้องที่บีบเลือดที่มีออกซิเจนสูง ส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายผ่านหลอดเลือดเอออร์ตานั่นเองค่ะ โดยห้องนี้ก็คือห้องล่างซ้ายหรือ left ventricle นะคะ รับเลือดจากห้องบนซ้ายผ่านลิ้น bicuspid หรือลิ้นไมทรัลนะคะ เมื่อห้องล่างซ้ายบีบตัว เลือดก็จะผ่านลิ้น aortic semilunar ไปยังหลอดเลือดเอออร์ตา แล้วเลือดก็จะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักห้องหัวใจทั้งสี่และลิ้นหัวใจแล้วนะคะ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการหมุนเวียนเลือดผ่านหัวใจกันดีกว่าค่ะ นั่นก็เริ่มตั้งแต่เลือดที่มีออกซิเจนต่ำเข้ามาห้องหัวใจห้อง right atrium หรือห้องบนขวา ผ่านหลอดเลือดดำใหญ่สองหลอดเลือดนั่นก็คือ superior vena cava และ inferior vena cava นั่นเองค่ะ หลังจากที่หัวใจบีบตัวนะคะ เลือดก็จะเคลื่อนผ่านลิ้น tricuspid มายังห้อง right ventricle หรือห้องล่างขวานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือดก็จะลำเลียงไปที่ปอดเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส ดังนั้นค่ะ เลือดจากห้อง right ventricle ก็จะผ่านลิ้น pulmonary semilunar valve ไปยังหลอดเลือด pulmonary artery ส่งเลือดไปยังปอด เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สเรียบร้อยแล้ว เลือดที่มีออกซิเจนสูง ก็จะถูกลำเลียงกลับมาผ่านหลอดเลือด pulmonary vein เข้าห้อง left atrium หรือห้องบนซ้ายนั่นเองค่ะ เมื่อหัวใจบีบตัว เลือดจากห้องบนซ้ายก็จะไหลลงมาที่ห้องล่างซ้ายหรือ left ventricle ผ่านลิ้น bicuspid นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ห้องหัวใจห้องล่างซ้ายบีบตัว เลือดก็จะลำเลียงไปยังหลอดเลือด เอออร์ตาเพื่อส่งเลือดที่มีออกซิเจนสูงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเลือดจะผ่านลิ้น aortic semilunar valve นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ขณะที่กล้ามเนื้อหัวใจหดตัวและคลายตัวอย่างเป็นจังหวะเนี่ย เราสามารถวัดการเต้นของหัวใจหรือ heartbeat ได้ผ่านชีพจรนั่นเองค่ะ ซึ่งการวัดชีพจรนะคะ ก็จะวัดบริเวณหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่ทั่วร่างกายเลย ยกตัวอย่างเช่น บริเวณข้อมือ ขมับ บริเวณคอนะคะ ใกล้ๆกับต่อมทอนซิล หรือข้อเท้าขาหนีบก็ได้นะคะ นักเรียนดูจากรูปในสไลด์ได้เลยนะคะ ซึ่งการวัดชีพจรจะวัดเป็นจำนวนครั้งต่อนาที เรียกว่า heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจนั่นเองค่ะ ซึ่งคนปกติโดยทั่วๆไปนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที แต่ก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่กำลังทำ อายุ วัย และเพศนั่นเองค่ะ นอกจากการวัดอัตราการเต้นของหัวใจผ่านชีพจรแล้วนะคะ เรายังสามารถศึกษาคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ Electrocardiogram ได้ด้วยนะคะ หัวใจของเราเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เริ่มจาก เอส เอ Node หรือ Sinoatrial Node นะคะ อยู่บริเวณบนผนังห้องบนขวา จะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยัง เอ วี Node หรือ Atrioventricular Node นั่นเองค่ะ ซึ่ง เอ วี Node นะคะ จะอยู่บริเวณผนังห้องบนขวาและห้องล่างขวานั่นเอง บริเวณนี้นะคะจะมี Bundle of His เป็นเส้นใยที่แยกไปบริเวณห้องล่างซ้ายและห้องล่างขวา แต่กิ่งเล็กๆเรียกว่า Purkinje Fiber นะคะ เป็นการกระตุ้นให้ห้องล่างเนี่ยเกิดการบีบตัวพร้อมกันค่ะ แล้วเกิดแรงดันเลือดส่งไปตามกระแสเลือดทั่วร่างกายนั่นเองค่ะ จากกราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ นักเรียนลองดูลูก จะมีช่วงที่เรียกว่า พี อาร์ นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นับตั้งแต่ เอส เอ Node ส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยัง เอ วี Node และพีคขึ้นสูงสุด นั่นหมายความว่าเป็นจุดที่ห้องล่างบีบตัวนั่นเองค่ะ จุดนี้เราจะเรียกว่าจุด คิว อาร์ เอส Complex นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขณะที่หัวใจสูบฉีดเลือดและทำให้เลือดเนี่ยเกิดแรงดันไปกระทบกับหลอดเลือดนะคะ โดยแรงดันนี้เราจะเรียกว่าความดันเลือดหรือ blood pressure นั่นเองค่ะ เกิดจากการบีบตัวของหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ ซึ่งการวัดความดันเลือดเราจะนิยมวัดบริเวณหลอดเลือดแดงที่ต้นแขนเพราะว่าใกล้หัวใจนั่นเองค่ะ หลอดเลือดแดงนะคะ จะเป็นหลอดเลือดที่มีผนังหนา ความดันภายในหลอดเลือดสูงและคงที่นะคะ โดยค่าความดันเลือดเราจะวัดได้สองค่านั่นก็คือค่าความดันซิสโตลิกซึ่งเป็นค่าที่สูงที่สุด เป็นค่าที่เกิดจากหัวใจบีบตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งคนปกติจะมีค่านี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิปรอท ส่วนอีกหนึ่งค่าคือค่าความดันไดแอสโตลิก ซึ่งเป็นค่าความดันที่หัวใจกำลังคลายตัวนั่นเองค่ะ คนปกติจะมีค่านี้อยู่ประมาณ แปดสิบ มิลลิปรอทนะคะ ซึ่งนักเรียนดูข้อมูลด้านล่างลูก ความดันปกติค่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ แปดสิบ มิลลิปรอท แต่ถ้ามีความดันสูงนะคะ ความดันจะอยู่ที่ช่วงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อ เก้าสิบ มิลลิปรอท ส่วนถ้าเป็นความดันต่ำ ความดันจะต่ำกว่า เก้าสิบ ต่อ หกสิบ มิลลิปรอทนั่นเองค่ะ ถึงจุดจุดนี้แล้วนะคะ นักเรียนทุกคนก็น่าจะรู้จักหัวใจมากขึ้น ว่ามีโครงสร้างแบบไหนแล้วก็ทำงานยังไงนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะพานักเรียนไปตะลุยโจทย์ ที แคส เกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือดของมนุษย์ ซึ่งแน่นอนค่ะ นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณครูว่านักเรียนทุกคนต้องทำได้แน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ข้อนี้เขาถามว่าจากแผนภาพหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นตำแหน่งที่พบได้เฉพาะเลือดที่มีออกซิเจนสูง ซึ่งเป็นข้อสอบวิชาสามัญปี ห้าเก้า เนาะ นักเรียนมาดูที่รูปภาพลูก อันดับแรกเลยเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่าว่าเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะคะ เข้าสู่หัวใจห้องแรกเลยคือห้อง เอเทรียมขวาใช่ไหมลูก ครูขออนุญาตเขียน A เป็นตัวย่อนะคะ เอเทรียมขวานะคะ มาจาก superior vena cava แล้วก็ inferior vena cava ใช่ไหมลูก ส่งต่อไปยังห้อง ventricle ขวาตัว V นะคะ เสร็จแล้วห้อง ventricle บีบตัวใช่ไหมคะ ส่งผ่านไปยังหลอดเลือด pulmonary artery ไปฟอกที่ไหนลูก ที่ปอดใช่ไหมลูก ไปฟอกที่ปอด ดังนั้นเลือดที่ออกจากปอดก็จะเป็นเลือดที่มีค่าออกซิเจนสูงนั่นเองนะคะ ผ่านมายังหลอดเลือดอะไรลูก pulmonary vein แล้วก็เข้ามาที่ห้องหัวใจห้องเล็กๆนี้ก็คือห้องเอเทรียมซ้ายใช่ไหมคะ ห้องเอเทรียมซ้ายส่งเลือดมาที่ห้องเวนทริเคิลซ้าย ซึ่งห้องนี้แหละค่ะจะบีบตัวแล้วก็ส่งเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ผ่านหลอดเลือดใหญ่เอออร์ตานั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้โจทย์ถามว่าอยากรู้ว่าบริเวณไหนหรือตำแหน่งไหนเนี่ยที่พบเฉพาะเลือดที่มีออกซิเจนสูงถูกไหมลูก ดังนั้นค่ะ เราตัด choice ทิ้งได้เลย ฝั่งที่เป็นสีฟ้าเนี่ยคือฝั่งที่มีออกซิเจนต่ำใช่ไหมลูก เลือดที่มีออกซิเจนต่ำ นั่นก็คือข้อ หนึ่ง สอง สาม ดังนั้น choice ไหนนะคะ มีหนึ่ง มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม และเลขสี่เนี่ยตัดทิ้งได้เลยใช่ไหมคะ เราจะได้คำตอบทันทีเลยลูก คำตอบก็คือข้อ ห้า นั่นเองค่ะ เป็นตำแหน่งที่ ห้า หก และ เจ็ด จะพบเลือดที่มีค่าออกซิเจนสูงนั่นเอง เห็นไหมคะลูก อ่า ครูลบให้ดูนะคะ อ่ะ ง่ายมากเลย มาดูข้อถัดไปกันค่ะ คล้ายๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นของแพทสองปีห้าสองนะลูก เขาถามว่าจากข้อมูลในภาพข้อใดถูกต้องนะคะ มาดูกันค่ะ ข้อกอไก่เขาบอกว่าเลือดในหลอดเลือดหมายเลขหนึ่ง ซึ่งมันคือ เลือดอะไรลูกหลอดเลือด เอออร์ตาใช่ไหมคะมีออกซิเจนสูงมากอ่าถูกไหมลูกถูกต้องนะคะข้อขอไข่นะคะบอกว่าเลือด หลอดเลือดหมายเลขสองนำเลือดไปยังปอดหลอดเลือดหมายเลขสองคือหลอดเลือดอะไรลูก pulmonary artery ใช่ไหมคะนำเลือดไปฟอกที่ปอด นะคะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สก็ถูกต้องอีกนะคะข้อคอควายเขาบอกว่าลิ้นไตรคัสปิดนะคะเป็นลิ้นที่กั้นระหว่างห้อง เบอร์สามและเบอร์สี่ เอแต่ลิ้นไตรคัสปิดเนี่ยเป็นลิ้นที่กั้นระหว่างห้องอะไรลูก ห้องเอเทรียมขวา และเวนทริเคิลขวาถูกไหมคะดังนั้นลิ้นไตรคัสปิดจะอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ข้อนี้ผิดนะลูกมาดูข้ององูกันค่ะหลอดเลือดหมายเลขห้าอ่าก็คืออันนี้ นำเลือดจากหัวและแขนเข้าสู่หัวใจก็คือ superior vena cava ถูกต้องนะคะดังนั้นคำตอบก็คือข้อกอไก่ขอไข่และก็ข้ององูนั่นเองเห็นไหมคะถ้าเราจำส่วนต่างๆของหัวใจได้นะคะเข้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะะมาดูข้อถัดไปกันค่ะ ข้อนี้ถามว่าแผนภาพแสดงโครงสร้างของหัวใจ ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะลูกซึ่งเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจากปอดเนี่ยจะต้องไหลผ่านลิ้นหัวใจหมายเลขใดบ้างโอ้โหหัวใจมีลิ้นทั้งหมดสี่ลิ้นที่หนูต้องจำให้ได้ใช่ไหมคะดังนั้น เลือดที่มาจากปอดส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยจะต้องผ่านลิ้นหมายเลขใดบ้าง ดังนั้นค่ะเลือดที่มาจากปอดจะเข้าห้องอะไรก่อนลูกเอเทรียมซ้ายใช่ไหมลูกห้องเอเทรียมซ้าย ปึ๊บผ่านลิ้นอะไรลูกลิ้นเบอร์สามลิ้นแรกเลยคือลิ้นไบ คัสปิดนั่นเองอ่า ไบคัสปิดวาลนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าลิ้นไมทรัลนะคะ ไมทรัลวาล มาที่ห้อง เวนทริเคิลซ้ายถูกไหมลูกเสร็จแล้วยังไงต่อคะ เวนทริเคิลซ้ายบีบตัวปุ๊บเลือดก็จะไหลผ่านลิ้นหมายเลข สี่ถูกไหมลูก นี่คือลิ้นอะไรลูก เอออติก วาลนั่นเองหรือชื่อเต็มๆก็คือ aortic semilunar valve นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยข้อสอบแพทปีหกสองนะคะไม่ยากเลยเห็นไหมลูกคำตอบก็คือผ่านลิ้นหมายเลขสามและหมายเลขสี่นั่นเองค่ะตอบข้อสามเห็นไหมคะ อ่า ข้อสุดท้ายลูก ข้อนี้นะคะถามว่าถ้าลิ้นหัวใจไบคัสปิดนะคะรั่วจะเกิดเหตุการณ์ในข้อใดขึ้นเป็นข้อสอบวิชาสามัญปีหกสองเนาะไบคัสปิดเนี่ยกั้นระหว่างห้องอะไรลูกเอเทรียม ซ้ายใช่ไหมคะ กับเอ่อเวนทริเคิล ซ้ายเนาะ ดังนั้นถ้ารั่วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาดูนะคะ ข้อ หนึ่ง เลือดจาก aorta ไหลกลับ ventricle ซ้าย เลือดจาก aorta ไหลกลับ ventricle ซ้าย น่าจะเกี่ยวข้องกับลิ้นอะไรลูก อันนี้ ลิ้น aortic semilunar valve ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปลูก ข้อ สอง เลือดจาก ventricle ซ้ายจะไหลย้อนกลับไป atrium ซ้าย อันนี้เกี่ยวข้องกับลิ้น bicuspid แน่นอนนะคะ อันนี้คือคำตอบแน่นอนค่ะ มาดู choice อื่นๆลูก ข้อที่ สาม เลือดจาก ventricle ขวาไหลกลับ atrium ขวา อันนี้จะเกี่ยวข้องกับลิ้น tricuspid นะคะ tricuspid valve มาดูข้อที่ สี่ นะคะนักเรียน ข้อที่ สี่ คือเลือดจาก pulmonary artery ซ้ายไหลกลับ ventricle ซ้ายนะคะ ซึ่งห้อง ventricle ซ้ายลูก เป็นห้องที่บีบตัวแล้วส่งเลือดไปยังหลอดเลือด aorta ถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะ pulmonary artery ซ้ายจะเข้าไปยัง ventricle ซ้าย อันนี้ก็ผิดแน่นอนถูกไหมคะ มาดูข้อที่ ห้าลูก pulmonary artery ขวาไหลกลับ ventricle ขวา ห้อง ventricle ขวาเนี่ยต่อกับ pulmonary artery อันนี้ถูกนะคะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับลิ้นอะไรลูก pulmonary semilunar valve นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่คำตอบแน่นอน ใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ สอง นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าข้อสอบเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เรื่องของหัวใจก็เป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวค่ะ ดังนั้นค่ะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วมาเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ